นะพิมพ์ใหญ่แปดร้อยพิมพ์เล็กห้าร้อยถ้าหากท่านใดต้องการขึ้นไปทำบุญได้เลย นะครับเท่านั้นนะครับที่ท่านอนุญาตปกติแล้วก็มีหลายคนมาขอท่านก็ไม่อนุญาต <laughs> ในโอกาสนี้นะครับเวลาเก้านาฬิกาประจำของ เจ้าที่ ประจำของกองระฆัง เข้าไปประจำเลยนะครับได้เป็นตัวแทนศิษยานุศิษย์ ได้เป็นตัวแทนผู้จัดสร้างวัตถุมงคลที่บริเวณหน้าโต๊ะบวงสรวงขอเรียนเชิญครับ พงษ์โลหะมาศนะครับท่านอาจารย์ คุณเอียงนะครับท่านอาจารย์ประวิตรเรียนเชิญครับนี่เป็นศิษย์ยุคต้นๆที่ได้มาร่วมสร้างร่วมอุปถาก ดูแลพระเดชพระคุณหลวงเชิญครับคณะตัวแทนจากมหาวิทยาลัยนเรศวรครับเรียนเชิญครับ เรียนเชิญครับตัวแทนคณะผู้จัดสร้าง พระกิ่งมงคลชีวิตครับมงคลชีวิตรุ่นนี้ครับ อัธยาศัยนะครับ ถือว่า ในส่วนท่านที่ ได้ เข้าแถวต่อคิว รับลิสแบน นี้เรียนเชิญทุกท่านได้อยู่ในการสำรวม เพื่อที่จะรับฟังพ่อพราหมณ์ อ่านองค์
ตนมืดฟ้า มุงมืดนาตัวเวหนตนทะลงวิมาน มหาพรหมานังเทวานังสัตตังสุตวาปริตตาภาเทวาสัตตานาภาเทวาสัตตมนุสสาเวสุงอปมานาภานังเทวานังสัตตังสุตวาอาภัสสราเทวาสัตตมนุสสาเวสุงอาภัสสรานุสสาเวสุงปริตตสุภานังเทวานังสัตตังสุตวาอปมาณสุภาเทวาสัตตมนุสสาเวสุงอปมาณสุภานังเทวาสาเวสุงอัตปานังเทวานังสัตตังสุตวาสุทัสสาเทวาสัตตมนุสสาเวสุงสุทัสสานังเทวานังสัตตังสุตวาสุทัสสีเทวาสัตตมนุสสาเวนะโมตมังปาตาปินังจะทัมมจริยาจยาตตานังจะสาติปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติตังจัตตาริปุริสายุคานิอัจจปุริสภุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆโพธิยาโมเรสักยานังนังสัพพะตังเกขันจาระ
ว่าน้ำแก้วนอผู้ผู้ ข้าก็ขอเป็นแหล่งให้ดูแลคนพอ
ยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนัขขังธัมมังปทักขินังปทังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอัตวานรคันตาเทปทักขิเน ยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิทิเทปทักขินาปทักขินานิกัตตวานรพันตเทปทักขิเนช
ไม่มีความสุขหรอกครับอย่าเอาไปเลย วัตถุมงคลเนี่ยเขาให้เราเอาไปยึดเหนี่ยว เพื่อที่จะทำคุณงามความดี ไม่ได้เอาไปเพื่อวัตถุประสงค์อื่นนะครับ นะ นะเพราะว่าวัตถุมงคลนี้มันจะเป็นวัตถุมงคลที่ จะได้เป็นมง
ครับผมพ่อมาแต่อำเภอใดของกาฬสินธุ์ครับ
โอ้ยเขาวงครับ
มาจากเขาวงเนาะมาตั้งแต่จังม่วงครับผม
โอ้ยมาในวานแล้วครับ
อ๋อมาตั้งแต่หมู่บ้านแล้วเนาะครับ ครับผมมื้อนี้ก็อยู่ในแถวอยู่ในเกณฑ์เนาะครับ
ครับ
ครับผมพ่อ
รอรับไอ้ริแบนครับ
อ๋อรอรับริบแบนโอเคครับผมขอบคุณมากครับ